สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งหนองบุญมากครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานสุดหล่อบอดินอีกเหมือนเดิมครับ ว้าวุ่นแล้วครับ ทีมงาน หมดงานครับ ไม่มีที่ลงกันแล้วครับ ยังไม่เที่ยงเลย รถอย่างมากครับ แต่ไม่มีงาน <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับตา รถอย่างมาก แต่ไม่มีที่ลงครับวันนี้ <laughs> จอดละงองละแงงหมดแล้วครับ ไม่รู้จะไปทางไหนกันครับ เนี่ยก็เหลือดินแค่ตรงคะนาตรงที่ว่าตักอยู่นะครับ ก็ไม่กี่รถหรอก ประมาณเนี้ย คอยดูว่าจะได้ครบหมดทุกคันไหม ไม่น่าครบ ผมว่าต้องมาลอกเอาตรงนี้ด้วยแหละครับเนี่ย ครับ จอดโสเหล่กันแล้วครับ ไม่รู้จะไปทางไหน <laughs> โอ้ย แย่ครับปีนี้ครับ รถพร้อม งานไม่พร้อม โอ้ ดูสุดหล่อได้อะไรมาเนี่ย โอ้ รอยหวายเจ๊กไหว้เจ้าด้วย รถเจ๊ก แน่นอน รอยหวายเจ๊กไหว้เจ้าละมั้งเนี่ย โอ้ เนี่ย มีดอกไม้ สงสัยหวายมาครับ <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหนกันครับ จอดละงองละแงงหมดแล้วครับ โอ้ งานก็ไม่มีเลยปีนี้ ได้แล้วครับ สองคันแล้วครับเนี่ย คอยดูจะได้ครบแปดคันไหมครับ รถมีแปดคัน ของเจ๊กเงียบคันแรก นี่ก็ของป๋าออสครับ KCM ต่อไปครับ ป๋าชายครับ จอดรอตรงนั้นก็ได้มั้งครับน้องออส จะได้จอดหมดกัน เอามา ขึ้นมาก็ได้มา ไปทางไหนกัน ใครมีงานชวนดึง <laughs> โอ้ย เอก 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 JCM 165 ปั๊มใหญ่ครับ เห็นเจ้าของรถแกว่าเป็นปั๊ม 24 เคยเอาปั๊มไปทำแล้วช่างเขาบอกว่าเป็นปั๊ม 24 ปั๊มใหญ่อะ เดินหอบครับเนี่ย พาไปฟังเสียงใกล้ๆ เนี่ยครับ เป็นไงครับ คุณปู่เดินหอบ คันที่ 3 ครับ ป๋าชาย ไปไงต่อล่ะ ฮะ ไปไงต่อ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ปีนี้ รถอย่างมาก แต่ไม่มีงาน ดินก็มาก แต่งานไม่มี ไปหนองกี่ไหม ไม่ไปใช่ไหม ถ้างั้นจะได้เช็ครถไป ฮะ ก็ไม่รู้ดิ เดี๋ยวลองชวนดูใครจะไปล่ะ ว่าจะ ถ้าว่าเองไม่มีนะ ว่าจะไปวิ่งกันนะยาวเลยอะ ไปวิ่งกับพวกซุ้มนินทองเลยอะ ก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะรับรถจักคันอะ ยังไม่ได้โทรคุยอะ เห็นแต่เขาโทรมาชวนอะจ้ะ ต้องลองเช็คดูจ้ะว่าเขารับรถกี่คัน ครับคันที่3เต็มแล้วครับ ดูแล้วน่าจะได้ครบทุกคันอยู่ครับ8คัน น่าจะได้คนละเที่ยวนี่ละมั้งครับดินตรงเนี้ย อันที่เหลือตรงนี้ก็จะปั้นทางขึ้นมานี่ครับปั้นทาง ขึ้นมาเนี่ย ปั้นทางขึ้นมานู่นครับดินที่เหลือเนี่ย เอาแมคโครเบี่ยงปั้นทางขึ้นมา มาครับ115เสียบี สโลอินเตอร์ครับคันนี้ครับ3 สปีด คันที่4ครับเสียโอ๊ต <laughs> ว้าดินหล่นใส่ต้ม คันที่5แล้วก็เหลืออีก3คันนู่นครับ ทางหลัง น่าจะได้ครบอยู่ครับ คนละเที่ยวคันละเที่ยว วันนี้เป็น SK 140 รุ่น 11 จานเทิงครับวันนี้ครับ จานที่ รู้สึกว่าน่าจะไปขุดล่องครับ รถเสี่ยบีใส่มาอีกก็น่าจะได้ครบทุกคันครับ ดูจากดินแล้ว ตรงนี้ก็เป็นโนนๆ สูงๆ ครับ น่าจะได้อยู่ครับ ดินน่าจะพอครบแปดคันอยู่ มาครับเสี่ยโอ๊ตครับ คันที่ 4 ต่อไปเสี่ยบีครับ คันที่ 5 แล้วก็เหลืออีกสามคัน น่าจะได้ครบทุกคันอยู่ มาแล้วครับ เสี่ยโอ๊ต โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ